สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Mercedes-Benz EQS ห้าร้อย โฟร์ matic AMG Premium แบตหนึ่งก้อนนะครับสำหรับการชาร์จหนึ่งครั้ง วิ่งได้ถึง เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรครับ เราจะมาลองกันดูว่าถ้าผมจะพาภรรยานะครับไปเที่ยวหัวหินไปกลับเที่ยวแบบสบายๆ รถคันนี้จะพอไหมโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลย แล้วจะเหลือแบตเท่าไหร่ครับ เราจะรีวิวตามจริงนะครับ ขับบนถนนจริงนะครับ เร่งแซงตามจริงเลย กรุงเทพหัวหิน แล้วกลับมาจะเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะถึงจริงไหม ลองดูนะครับ เราอยู่ในนวัตกรรมรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Mercedes-Benz นะครับ คือ Mercedes-Benz EQS ห้าร้อย โฟร์ matic AMG Premium เป็นตัวประกอบไทย โอ้ ออปชั่นเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ อย่างแรกนะ แรงม้าเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้านะครับ จากเดิม สามร้อยสามสิบสาม นะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวมอเตอร์คู่นะ ตัวเดิมเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ แรงบิดเขาเพิ่มไปถึง แปดร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตรครับ ซึ่งแรงมากนะ เราจะวิ่งโดยใช้โหมดต่างๆแล้วกัน ถ้ารถติดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระรามสองนะ ผมใช้โหมด Eco นะครับ โดยการปรับไปที่โหมด Eco นะครับ ระยะทางไปประมาณ สองร้อยกว่าโลนะครับ การเที่ยวไปกลับนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ในเวอร์ชันของการใช้จริงๆนะครับ ออกนอกเมืองมาแล้วนะครับ ขับออกมาประมาณร้อยกว่าโลแล้วนะ ได้ถนนโล่งๆนะครับ รถคันนี้สิ่งหนึ่งที่ประทับใจอย่างแรกที่อยากจะแนะนำก็คือสมรรถนะของตัวรถนะครับ แรงบิดและช่วงล่างที่เขาเซตมาเนี่ย มันทำไว้ได้ดีมากๆ ประกอบกับออปชั่นอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยของรถคันนี้ที่มาพร้อมทั้งหมดแต่หนึ่ง blind spot นะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ lane keeping มีมาครบ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย ตัว Head Up Display เนี่ย มีตัวเตือน collision ก็คือการเตือนก่อนการชนนะครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยสามารถปรับออปชันในการให้ช่วยเบรกก่อนการชนก็ได้นะครับ ทั้งตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับ จากคันข้างหน้าได้ ตั้งระยะได้ และที่สำคัญคือมันเลี้ยวเองได้ คือมันคือ Auto Pilot ที่มันขับได้เลย เรามาพูดอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็คือความสะดวกสบายในการใช้ map นะครับหรือใช้แผนที่นะ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ จอ สาม จอนี้นะครับ ให้ความหรูหราและนุ่มนวลในการใช้นะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ผมอธิบายเข้าใจง่ายๆเลย คือ ยู ไอ นะครับ User Interface ของตัวแผนที่นะครับ มันใช้งานง่ายมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันที่หัวหินนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเวลาดู map นะใช้เป็น HERE Map แต่เวลาที่มันกำลังจะบอกทางเรานะครับ มันจะมีกล้องกล้องตัวหนึ่งครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องที่ถ่ายภาพการจราจรจริง หรือสัญญาณการจราจรต่างๆนะครับ ขึ้นมาบนตัวจอนี้นะครับ แล้วบอกทางโดยใช้ตัวบอกทางของ map เนี่ยขึ้นบนแผนที่จริงๆ คุณไม่มีทางหลงแน่ๆ พอผมได้ลองใช้ map ตัวนี้นะ ตัวนี้พื้นฐานมันเป็น HERE Map การดู map ในนี้ถือว่าละเอียดนะครับ ละเอียดเพียงพอเลย ทุกที่ที่ผมไปสามารถ search ได้ใน HERE Map ในตัว map ของตัวรถได้เลยนะครับ แล้วบอกทางละเอียดขนาดนี้ ผมไม่เคยหลงเลยนะครับ นี่คือหนึ่งสิ่งที่พอผมได้ใช้แล้วผมหลงรักมาก แล้วหน้าจอนะ มันบอกทุกอย่างที่เราต้องใช้ในการขับรถหมดเลยนะครับ คุณแทบจะไม่ต้องมองอะไรเลย มองข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ข้างหน้ามี Head Up Display นะครับ ซึ่งปรับโหมดได้แล้วแต่ว่าเราจะขับขี่แบบไหนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะบอกทั้งความเร็วนะครับ แล้วก็บอก map ทางข้างบนด้วยนะครับ ว่ากี่กิโลถึงถึงเมื่อไหร่กี่กิโลนะครับ ถ้าคุณเดินทางไปทางไกลนะครับ มี map ดีๆที่บอก มีเพลงฟังเพราะๆแบบในรถคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าโคตรสุนทรีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัว Adaptive Cruise Control ให้ดูนะครับ เรากดปรับไปที่ Adaptive นะครับ เป็น Cruise Control เปิดนะครับ fix ความความระยะห่างจากข้างหน้านะครับ แล้วก็กดนะครับ Resume อันนี้คุณดูนะ ผมตั้งความเร็วไว้ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ข้างหน้าความเร็วช้าลงนะครับ ยังไม่ถึงนะ ผมปล่อยพวงมาลัยไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะรอดูทางโค้งนะ พวงมาลัยมันจะจัดการโค้งเองเนี่ย ตอนนี้มันจะเตือนให้เราจับพวงมาลัยนิดนึงนะครับ มันอาจจะมีเซ็นเซอร์จับเพื่อต้องการให้เราเนี่ยโฟกัสที่การขับรถนะครับ อันนี้ตอนนี้ความเร็วลดลงนะครับ เนี่ยรถเอียงซ้ายไปนิดนึงนะครับ พวงมาลัยมันหักเข้ามานะครับ รถเอียงขวาพวงมาลัยหักเข้ามานะครับ พวงมาลัยหักเองนะ นี่ตอนนี้รถเอียงซ้ายนะครับ พวงมาลัยหักเข้ามาให้เข้าจากตามเดิมนะ เราจับพวงมาลัยนิดนึงนะครับเราลองเร่งตามข้างหน้าดูนะครับ แล้วกด Cruise Control ให้ดูอีกทีหนึ่ง เวลาเข้าโค้งนะ ผมชอบอย่างหนึ่ง เวลาโค้งมันสามารถโค้งตามได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ล็อกความเร็วเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ รถมันจะเอียงไปนิดนึงนะ พวงมาลัยมันปรับกลับนะครับ คุณเห็นแล้วพวงมาลัยมันหับกลับขึ้นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน option อำนวยความสะดวกซึ่งใช้ดีมากเนี่ยนะผมจับแล้วมันดึงเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้จับปุ๊บมันดึงเข้ามาเลยนะ ซึ่งถ้าเส้นขอบทางนะครับ ตรงเนี่ย option นี้ใช้ได้ดีนะครับ ผมว่าอุปกรณ์ safety มันครบนะ ถ้ามันรู้มันจับว่าผมอ่ะไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับ มันจะเตือนให้เราจับนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากนะครับ ขับทางไกลแบบนี้นี่ถือว่าสนุกเลยครับ รถมันกำลังจะโค้งนะ รอดูมันโค้งตามนะครับ มันให้เราจับพวงมาลัยก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะโค้งเนี่ย รถมันโค้งนะครับ ตอนนี้รถโค้งแล้วนะครับ มันโค้งตาม ข้างหน้าหยุดนะครับ ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ นี่เขาหยุดเองนะ นี่เป็นการลองนะครับ ข้างหน้าไม่ได้หยุดนี่ แล้วมันก็เร่งเองนะครับ แต่มันให้เราจับพวงมาลัยไว้นะครับ จับไว้หมดเลยนะ นี่เลยครับ ความปลอดภัยและ option ที่เทพมากของตัว EQS ห้าร้อย AMG ครับตอนนี้ถนนโล่งๆแล้วนะครับ เราจะปรับโหมดนะครับ ให้เป็นโหมดสปอร์ตนะ ตัวนี้เป็นสปอร์ตแล้วนะครับ เราจะเหยียบให้ดูสั้นๆนะครับ ดูอัตราเร่งนะ นี่เราเหยียบ ดูคนดูนะครับ โอ้ร้อยกว่าแล้วครับ โหมดสปอร์ตเนี่ย พอมันทำงานเต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ บอกเลยว่าศูนย์ถึงร้อยสี่วิกว่านี้แวบเดียวเองนะครับ แต่ตาเร่งเหยียบทีนึงเนี่ย รู้เลยว่ามันเร็วมากนะครับ ด้วยเสียงสังเคราะห์ที่มันสร้างขึ้นนะ อันนี้ปรับเสียงได้นะครับ มันสามารถให้ feeling ที่เหมือนคุณขับรถสันดาปได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เหมือนเสียงท่อนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ เมื่ออยู่บนรถที่ขับเร็วด้วยความเร็วสูงแบบนี้นะครับ เนี่ย ช่วงล่างมันดีมากนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่าความเร็วตอนนี้เท่าไหร่นะครับ เอาขับให้ลองให้ดูเฉยๆเนาะ ด้วยความเร็วสูงๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างก็ทำได้ดีมากนะครับ ดีจนมันไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากนะครับ ถึงแม้ขับด้วยความเร็วแบบนี้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้าครับ ด้วย torque แปดร้อย กว่าเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหลือเฟือในการใช้จริงๆครับระหว่างการเดินทางนะครับ ถ้าคุณเดินทางในทริปที่ใช้เวลานานๆนะ สิ่งหนึ่งที่คุณเกิดอาการแน่ๆนะครับ คือการเมื่อยนะครับ ดังนั้น option ใน option ที่ผมชอบมากก็คือเบาะนวด ข้างหน้านะครับ มีเบาะนวดนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเข้าไปที่ Comfort นะครับ แล้วก็เลือกที่ massage ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเปิดทั้งสองฝั่งหมดแล้วนะ เลือกได้นะครับว่าจะเป็นการนวดแบบไหนนะครับ เลือกเฉพาะจุดนะครับ หรือมีแบบหนึ่งนะครับก็คือ Deep Wave นะครับ เป็นการสั่นนะครับ ที่ขาความรู้สึกก็จะรีแลกซ์มากขึ้นนะครับ มันช่วยได้นะ แล้วมันมันให้ feeling ได้ดีมากนะครับ เวลาขับรถไกลๆเนาะยิ่งอันนี้ผมขับแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าถึง สาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณต้องขับรถคันนี้ไปเชียงใหม่นะ ผมบอกเลยว่ามันฟินมากๆ มันมี option ที่ง่ายกว่านี้นะครับ คือการตั้งตัว favorite นะครับ ซึ่งวิธีการนะ เอามือนะครับ สอง นิ้วเนี่ยนะ set favorite ไว้ก่อนว่าจะจะตั้งเป็น favorite อะไรนะครับ อันนี้เราตั้งเป็นเบาะนวดไว้เรียบร้อย จิ้มไปแค่นี้ครับนะจิ้มจิ้มให้ถูกจุดนะครับ เนี่ย ตอนนี้มัน activate ละเบาะนวดเปิดแล้วนะครับ ถ้าจะปิดแล้วก็แค่เอาสองนิ้วนี้ปิดครับ อ่า อันนี้ปิดแล้ว ใช้งานง่ายๆ เป็น option หนึ่งอย่างนะครับ ที่ทำให้รู้สึกเลยว่า EQS ห้าร้อย คันนี้พรีเมียมมากๆ ตอนนี้เราขับมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วนะ หรือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ระยะทางเหลืออีกประมาณ หกสิบสอง กิโลนะครับ ตอนนี้มาดูนะว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบตเราเหลืออีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือวิ่งได้อีก สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โล ดังนั้นภารกิจในการไปกลับน่าจะรอดนะครับ อันนี้คือการขับแบบลองเนาะ มีเร่งแซงแบบโหมดสปอร์ตบ้างนะครับ ถ้ารถติดก็ใช้เป็นโหมด eco นะครับ ใช้แบบปกติทั่วไปนะ อาจจะมีเร่งแซงบ่อยหน่อยนะครับ ดังนั้นอาจจะมีการกินไฟบ้างนะ ก็ต้องมาลองดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้รถไฟฟ้านะครับ มาใช้รถไฟฟ้าแบบทริปจะรอดไม่รอดครับแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปการเดินทางตอนมาก่อนนะ ทั้งหมดนะครับใช้ไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อย กว่ากิโลนะ ขากลับน่าจะรอดนะครับ เพราะเราก็ไม่ได้เที่ยวไหนอยู่แล้วเนาะ ขับในนี้น่าจะรอดนะ นะครับ เดี๋ยวมาชมกันอีกทีนึงเลยดีกว่าว่าจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เราลองมารีวิวขับในทรายกันนะครับ นี่ถ้าคุณเห็นนะ ข้างหลังนะครับ จะเป็นทะเลนะ เราลองเอารถมาถ่ายรูปนะครับ เราก็เลยลองให้ดูเลย ฟีลลิ่งของรถคันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นขับสี่อยู่แล้วเนาะ นี่ขับแล้วรู้สึกเลยนะครับ ว่าขับง่ายมากนะครับ ไม่มีความรู้สึกที่แข็งกระด้างเลยนะครับ เนี่ยนุ่มนวลมากนะ แล้วก็ช่วงล่างทำได้ดีมากนะครับ มันเป็นช่วงล่างถุงลมอยู่แล้ว เราก็จัดการยกรถขึ้นนะครับ ก่อนขับบนสภาวะถนนนะครับ ที่มันไม่ดีนะครับ รถคันนี้ก็สามารถไปได้อย่างดีเลยนะครับ เรากำลังเดินทางกลับนะครับ อีก option หนึ่งนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีเลิศมากนะครับ ในตัว EQS นะ ก็คือ Interior Assistant นะครับ Interior Assistant เนี่ยมันมีช่วยได้หลายอย่างนะครับ ในตัวรถเนี่ย จริงๆ ตัวนี้จะมีกล้องอยู่ สอง ตัวตรงนี้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวของคนที่นั่งในรถทั้งหมดนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยมันจะจับเป็นเอ่อ movement ของมือนะครับ อย่างเช่นคำสั่งแรกก็คือการเปิดหลังคานะ วิธีการเอามือลูบอย่างนี้ครับ อ่า ลูบช้าๆ รับแดดนะครับ คุณนายนุกบอกว่าเปิดรับแดดนะครับ ซึ่งซันรูฟสองตอนนะครับ ก็คือตอนหน้าตอนหลังนะ ซึ่งผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้าเป็นซันรูฟทั้งหมดนี่ร้อนมาก แค่นี้คุณนายก็บ่นแล้วนะ แต่ผมว่ามันทำให้วิสัยทัศน์ในรถเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับ ถ้าอยากจะปิดก็แค่โบกเบาๆอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า มันกลับมาปิดแล้ว ถ้าจะหยุดนะครับ คุณก็แค่กดตรงนี้เอามืออังไว้หยุดนะครับ ปิดใหม่ก็คือปิดนะครับ ซึ่งสลูปตัวนี้นะ จะสามารถ เปิดกระดกนะครับ หรือเปิดทั้งหมดนะครับ ได้หมดจากการทัชสกรีนข้างบนปุ่มตรงนี้นะครับ หรือกด เอ่อ Interior Assistant แบบเมื่อกี้นะครับ อย่างที่สองนะนะครับ อย่างไฟอย่างเงี้ย คุณเอามืออังตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ติดเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการ เอาเอื้อมไปเก็บของฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ กระจกข้างนะ อันนี้เจ๋งกว่านะครับ ถ้าคุณต้องการปรับกระจกฝั่งนู้นนะครับ คุณเพียงแค่มองนะครับ แล้วก็ปรับ กระจกมันจะปรับให้เองเลยนะครับ จากฝั่งนู้น ถ้าคุณต้องการปรับฝั่งนี้นะ คุณก็แค่มองฝั่งนี้นะครับ กระจกก็ปรับนะครับ ซึ่งล้ำมากๆสำหรับรถไฟฟ้าในยุคนี้นะครับ ในอนาคตผมมองว่าถ้ามี option แบบนี้ในรถทุกคันจะ work มากๆนะครับ Mercedes-Benz เบาะข้างหลังของ EQS นะ feeling การนั่งนะครับ ถ้ามานั่งครั้งแรกจะรู้สึกว่ามันชัน ถือว่าสบายไหม ถือว่าสบายนะครับ แต่อาจจะ ไม่สบายเทียบเท่ารถอย่าง S-Class นะ เนื่องจากรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แรง G มันเยอะนะครับ เวลาออกตัวเวลาเข้าโค้งเนี่ย คือมันจะค่อนข้างมีแรงดึงนะครับ ดังนั้นเบาะนะครับ เขาจึงต้องทำให้มันเป็นหลุมคล้ายๆกับพวกเบาะรถแข่งหรือ bucket seat นะครับ ให้เรานั่งอยู่ในหลุมหลุมหนึ่งแล้วก็มีตัวดันขาขึ้นมาเพื่อป้องกันการขยับหน้านะครับ ขยับหลังนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือตัวหมอนตรงนี้นะครับ ที่เขามีรองสรีระตรงคอเนี่ย ถือว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับ นั่งสบาย ถ้าถามผมขานะครับเนี่ยขออนุญาตนะ ที่ขาคือพื้นที่เหลือข้างหน้านี่เหลือเยอะมากนะครับ นั่งได้สบายมากนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีหน้าจอ เปิดเล่นทุกอย่างได้หมดนะครับ เทียบเท่ากับข้างหน้าได้เลย อีกอย่างที่ผมชอบข้างหลังนะ เครื่องเสียงข้างหลัง Burmester เนี้ยดีมาก ถ้าคุณนั่งข้างหลังนี่คือผมว่าการแยกย่านของลำโพงทุกอย่างดีสุดๆนะครับ แอร์ก็มีโซนของตัวเองนะ ซึ่งถ้าให้ผมนั่งไปต่างจังหวัดสบายๆแบบนี้ผมนั่งนะครับ เดี๋ยวผมลองให้คุณนาย คุณนายเหยียบสิ
อันนี้โหมดอะไรอ่ะ
อันนี้โหมด Eco อยู่เหยียบเลยไม่เป็นไรค่อยๆเหยียบเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบเลยเหยียบเลย
อ๋อ มันไม่เหมือนโหมดสปอร์ต
อ่า ตอนนี้นะครับ ขับประมาณความเร็วประมาณร้อยนิดๆนะครับ คุณนายเหยียบนะ ผมความรู้สึกคือผมไม่โยนเลยนะ มันอาจจะมีโคลนเนื่องจากว่าถนนตรงนี้ไม่ดีนะครับ แต่ผมเคยนั่งรถไฟฟ้าบางรุ่นนะ รู้สึกก็มึนหัวนิดหน่อยนะครับ แต่นี่ถือว่าโอเค ให้ความนุ่มนวลที่สบายมากนะครับ ถือว่าผ่านตอนนี้เราเหลืออีกประมาณร้อยกว่าโลจะถึงกรุงเทพนะครับ นั่งทริปกรุงเทพหัวหิน รู้สึกยังไงบ้าง
เราขับด้วยความเร็วค่อนข้างสูงอะ
อ่า
เออแต่ว่ามันรู้สึกปลอดภัยเพราะว่ามันเหมือนมันเกาะถนนอะรู้สึก safe อะเวลานั่ง
อ่าแล้วขับรถบนความเร็วสูงๆแล้วรถไฟฟ้าเนาะเวลาออกตัวนิ่มนวลไหมดึงกระชากไหม
ไม่มีจังหวะกระชากเลย
ไม่มีจังหวะกระชากเลย
ใช่เพราะว่าถ้ารถปกติอะมันจะต้องมีแบบจังหวะที่มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเข้าเกียร์ปะ
เข้าเกียร์อ่า
อันนี้คือมัน smooth มาก
smooth มาก
อืม
ซึ่งจริงๆ ถ้าให้นั่งมาต่างจังหวัดด้วยรถ EQS ห้าร้อย ตัวนี้จะมาอีกไหม
สบาย
สบาย <laughs> สงสัยผมจะโดนแล้วนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ feeling ถ้าให้ผมผมติดใจ อันนี้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมรีวิวรถสันดาปหรือรีวิวรถมาค่อนข้างเยอะ สิ่งที่รถไฟฟ้ามีมากกว่ารถสันดาปปกตินะครับ ก็คือเรื่องการขับขี่เนาะเนื่องจากว่ารถไฟฟ้านะครับ เวลาออกตัวนะ torque มันจะเยอะนะครับ มันไม่ต้องรอรอบ เกียร์ไม่มีนะครับ บางคันน่ากลัวนะ ช่วงล่างเขาทำไม่ดีนะครับ โดยรถที่มีแรงม้าเยอะๆน่ากลัวมาก แต่คันนี้นะบอกเลยว่าไม่มีความรู้สึกน่ากลัวเลยครับ ช่วงล่างเขาเอาอยู่ทุกทุกโค้ง บางโค้งผมต้องการอยากรู้ว่ารถคันนี้อยู่ไหมอยู่ครับ อยู่แบบรู้สึกไม่น่ากลัวเลยนะครับพร้อมกับออปชันที่มีทั้งหมดมาในนี้ ผมบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากนะครับ Mercedes-Benz EQS ห้าร้อย โฟร์ แมติก นะครับ AMG Premium เนี่ย ตอนนี้นะครับ ใครสนใจนะ สามารถสอบถามไปที่ Benz BKK นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลย สนใจรถมือหนึ่งติดต่อไปได้เลยนะ แต่แง้มแง้มบอกนะครับ ถ้าคุณสนใจรถพรีเมียมนะครับ เป็น Premium Selection นะครับ ซึ่งไมล์น้อยๆ แต่ราคา ห้า ล้านนิดๆ น่าสนใจนะ ผมบอกเลยว่าลอง inbox เข้าไปถามที่ที่ผมขึ้นรายละเอียดขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับ ที่ Mercedes-Benz BKK หรือ Benz BKK ได้เลย ลองขับแล้วเป็นไงบ้างคุณนาย
ชอบนะ มันขับแล้วมันรู้รู้ใจคนขับอ่ะปกติเราขับรถปกติใช่ป่ะมันก็จะ เหมือนมันก็จะมีจังหวะที่มันแบบกึกกึกอ่ะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเรา มัน smooth ไปกับเรา เวลาเราเหยียบหรือเราเร่งแซงหรือขับด้วยความเร็วสูงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน มันเหมือนเราไม่ต้องกังวลอ่ะ อันนี้คือจังหวะที่เราแบบขับเร็วๆนิดนึงอ่ะมันก็มันเกาะถนนมากเลยนะ เหมือนตอนเข้าทางโค้งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ผ่อนความเร็วอ่ะมันก็เหมือน
อ่าก่อน
save save เราอ่ะจนเรารู้สึกว่าเออไม่ต้องกลัวมันคือถ้าขับรถแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่ากลับไปขับรถ แบบอื่นอ่ะมันจะรู้สึกไม่เหมือนแบบเนี้ย
จะไม่อยากกลับไปขับรถน้ำมันแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ขับอันนี้ก็สบายกว่า
จบทริปกรุงเทพหัวหินนะครับ กับ Mercedes EQS นะครับ ตัว ห้าร้อย โฟร์ แมติก AMG Premium เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ กรุงเทพหัวหินนะครับ ผมเดินทางไป ห้าร้อย นิดๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ได้ถึงประมาณ เจ็ดร้อย โล ผมวิ่งไปกลับ ห้าร้อย กว่านะครับ วิ่งแบบแวะนู่นแวะนี่นะ ยังเหลือระยะทางที่วิ่งได้ประมาณร้อยนิดๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผ่าน การขับขี่ happy ไหม happy มาก มอเตอร์คู่ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้านะครับ เหยียบเนี่ยหลังติดเบาะนะครับ แซงแซงได้เลย โดยเฉพาะโหมดสปอร์ตนะครับ เหยียบปุ๊บบนความเร็วสูงๆเนี่ยพวงมาลัยมันนิ่มมากนะครับ มัน firm มากแล้วก็ เขาเรียกว่าช่วงล่างเอาอยู่ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ผมนะครับมีขับเอาไปลองในทรายนะครับ ก็รู้สึกว่ามันนิ่มนวลมากนะครับ ชั่นอำนวยความสะดวกในรถดีมากโดยเฉพาะ map นะครับ ดีสุดๆ ผมไม่หลงเลยดีกว่า map ที่เขาใช้มานะครับ แล้วก็ option ทั้งเบาะนวดนะครับ เครื่องเสียงที่หู Burmester ที่ดีมากนะครับ คือแบบหูอรรถรสในการใช้รถนี่ดีสุดๆนะครับ ถ้าคุณต้องการจะซื้อรถ นะครับ ที่เป็นรถ High Performance หรือรถไฟฟ้านะครับ ผมแนะนำว่าถ้าต้องการความล้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง iconic ครับ คันนี้นะผมขับไปที่ไหนนะ มีแต่คนเดินเข้ามาหา เดินเข้ามาถ่ายรูป เดินเข้ามาสอบถามนะครับ เพราะมันสวยมากที่ทุกคนต้องเข้ามามอง ถึงแม้จะใหญ่กว่ารถไฟฟ้าปกตินะครับ แต่บอกเลยขับง่ายนะครับ ทุกอย่าง option ตรงนี้นะครับ ดีมาก แบตหนึ่งลูกนะครับ การชาร์จหนึ่งครั้งกรุงเทพหัวหินยังเหลือ ดังนั้นใช้ในกรุงเทพจริงๆ สี่ห้า วันชาร์จทียังเหลือเฟือเลยนะครับ save ค่าใช้จ่ายกับสมรรถนะแบบนี้นะครับ EQS ห้าร้อย โฟร์ แมติก นะครับ AMG Premium ออกเมื่อหนึ่งเจ็ดล้านสองนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ Benz บี เค เค นะครับ ที่ให้คันนี้ผมมาได้รีวิวนะครับ แล้วก็ได้ลองใช้ถึง เจ็ด วันนะครับสำหรับใครที่อยากได้จริงๆนะ ติดต่อทาง Benz บี เค เค ตามนี้ได้เลย แต่ตอนนี้ผมมีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการรถ EQS ตอนนี้นะครับ เรามีทางเลือกที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งนะครับ เรามีรถผู้บริหารไมล์น้อย รถป้ายแดงที่ไมล์น้อยๆนะครับ แล้วก็รถมือสองนะ ที่ทาง บี เค เค นะครับเขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับ บอกเลยว่า EQS นะ ตอนนี้มี EQS สี่ห้าศูนย์ นะครับ รถ demo รถปีเดียวนะครับ ราคาจาก แปด ล้านกว่านะ ตอนนี้เหลือแค่ ห้าล้านห้า เท่านั้นนะครับ หรือใครอยากได้ตัวแรงที่เป็น EQS ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ตัว โฟร์ Matic ตัวนี้ AMG Premium นะครับ เจ็ดล้านสองมือหนึ่งนะครับ มือสองนะครับ ตัวรถ demo เหลือแค่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจ add ไลน์ไปติดต่อที่ Benz บี เค เค ตามลิงก์ที่ขึ้นในนี้ได้เลย หรือติดต่อไปที่ Mercedes-Benz Certified by Benz บี เค เค ได้เลย ห้า ล้านกว่านะครับ ไมล์แบบนี้นะครับ รับประกันศูนย์แบบนี้นะ บอกเลยว่าคุ้มสุดนะครับ ใครกำลังมองรถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ได้ทุกวันนะ แล้วก็ไม่ไม่จำกัดที่งบนะ เลือกได้เลยนะครับ ส่วนผมถามว่าคู่แข่งมีไหม มีนะครับ แต่มันไม่ได้แข่งตรงๆนะ ราคาเท่าๆกัน คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็น Taycan โฟร์ เอส นะครับ ซึ่งผมลองขับทั้งสองคันนะ ตัว EQS นุ่มกว่าครับ สบายกว่า แต่ตัวนั้นอาจจะสปอร์ตกว่า แต่ถ้าวัดกันบนแรงม้าบน performance สู้กันได้แบบสูสีเลย สุดท้ายนี้เนี่ยครับ อยากให้เรารีวิวนะครับ หรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หรือใครมีรถอยากให้เรารีวิวนะครับ ก็ add ไลน์หรือ add add No Name มาได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ call center เราได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายซื้ออีกคันเอาไหม
ได้ปะล่ะ
เอาไหม
ได้ปะล่ะ
ขายทุกคันเลย
ก็ได้นะคุ้มอยู่นะ มันสบายอะ